อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ช่าง เอ็ม Mobile นะครับ วันนี้จะสอนวิธีการดูแบตนะครับ อาการแบตบวม แบตเสื่อมเป็นยังไงนะครับ สำหรับตามคนบางคนเอาโทรศัพท์ไปซ่อมนะครับ ตามร้านนะครับ ร้านที่มั่นใจหรือไม่มั่นใจก็แล้วแต่ลูกค้าจะไปนะครับ นี่ก็มาสังเกตวิธีการดูแบตนะครับ สำหรับคนที่มีมีอุปกรณ์ถอด ก็เช็คในแบตเตอรี่ได้ ถ้าเป็น ไอโฟน ก็เช็คเกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์แบตนะครับว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเป็น Android ก็จะโหลดแอปมานะครับ โหลดแอปการเช็คแบตเตอรี่นะครับ มาดูแบตสำหรับแบต iPhone นะครับ อันนี้จะเป็นแบต iPhone X นะครับ อาการแบตบวมนะครับ ลูกค้าเปลี่ยนไปแล้ว อาการแบตบวมก็สังเกตง่ายๆครับ เราไม่ได้ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะแปะไต่บอร์ดนะครับ แกะไต่บอดี้นะครับ นี่บวมจะอาการจะบวมแบบนี้ เป่งออกมาเลย นี่เป็นคล้ายๆแบบอึ่งอ่างนะครับ บวม อ่ะ มาดูแบตดีนะครับ แบตดีก็จะเรียบไปเลย เนี่ยเรียบแบบใสแบบแน่นๆ นะ อาการ อันนี้แบตดีนะครับ อันนี้แบต iPhone ห้า เอส นะครับ แบตจะเนียนและแบบไม่มีฟองอากาศนะครับ สำหรับแบต iPhone X นะครับ จับมันจะเป็นคล้ายๆแบบบวมๆนะครับ มีเสียงนะครับ เนี่ยบวมๆ อันนี้คือแบตเสียนะครับ อาการนี้คือแบบชาร์จไปเล่นไปนะครับ จะเสื่อมนะครับ วิธีการสังเกตง่ายๆนะครับ สอบถามตรงไหนก็ด้านล่างครับ ผมจะตอบคำถามให้นะครับ ขอบคุณครับ